เนื่องในวันดินโลก ห้า ธันวาคมของทุกปีนะครับ กระทรวงมหาดไทยก็ตระหนักถึงการดูแลทรัพยากรดินนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกฝังให้เด็กๆและเยาวชนดูแลดินอย่างยั่งยืนครับ
ดินแทบจะเป็นปัจจัยหนึ่งของโลกเลยด้วยซ้ำดินเขาจะมีหน้าที่ในการสร้างผลผลิต
มนุษย์เนี่ยใช้สารเคมี ในการเกษตรค่ะ แล้วมันก็ลงไปสู่ดินทำให้ดินเสื่อมโทรมค่ะ
สภาพดินปัจจุบันของเราอาจจะไม่ค่อยดีมากเพราะว่ามนุษย์มีการทำลายหรือว่าใช้สารเคมีกับดินเยอะเกินไปทำให้ดินปลูกผลผลิตไม่ขึ้นค่ะ
ดินคือทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญ เพราะดินสามารถขยายผลเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาสามารถสร้างรากฐานคุณภาพการพัฒนาชีวิตได้อย่างมั่นคงแข็งแรง และเพื่อเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าด้วย
มหาดไทยนะครับจึงได้ น้อมนำเอา สิ่งที่เป็น แนวพระราชดำรินะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งพระองค์ได้รับการยกย่องจากชาวโลกนะครับว่าเป็นพระราชบิดาแห่งดินนะวันดินโลก หรือ World Soil Day นะครับก็ ใช้วันประสูติของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราคือห้าธันวาคมนะครับเป็นวันดินโลกเพื่อ ถวายเป็นพระเกียรติยศที่พระองค์ท่าน ให้ความสำคัญแล้วก็ประสบความสำเร็จในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มาดูแล สิ่งแวดล้อมเพื่อก่อให้เกิดปัจจัยสี่หรือความสุขสบาย ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ
การให้ความสำคัญเรื่องของดินเป็นไปตามคำมั่นในการขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืนกับ ยู เอ็น เนื่องในโอกาสวันดินโลก เมื่อ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด นายอำเภอทุกอำเภอได้ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในการสร้างความตระหนักรู้ในทรัพยากรดิน ภายใต้แนวคิดอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของดินในการผลิตอาหารที่มีคุณภาพ อุดมไปด้วยสารอาหารที่ครบถ้วนต่อร่างกายและคนปลูกปลอดภัย คนกินได้รับอนามัย และยังช่วยให้เกิดความมั่นคงทางอาหารอีกทางหนึ่งด้วย ขยายผลต่อการรวมกลุ่มของคนในชุมชน อันเป็นพื้นฐานของทุกโครงการที่กระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อน เช่น การสร้างความมั่นคงทางอาหาร โคกหนองนา ถังขยะเปียก ลดโลกร้อน การพัฒนาคนเพื่อเป็นไปตามการพัฒนาพื้นที่ ในการขับเคลื่อนกิจกรรม World Soil Day นี้ กระทรวงมหาดไทยได้มีการประกาศเจตนารมณ์โดยทุกจังหวัด ร่วมกันสร้างความตระหนักรู้ให้เกิดการเห็นคุณค่าของทรัพยากรดิน อันเป็นรากฐานของการดำเนินชีวิต เพราะดินคือกำเนิดของปัจจัยสี่ สอดคล้องกับภารกิจของกระทรวงมหาดไทย ที่ว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขนั่นเอง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ทุกพื้นที่มีการรับรู้ถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน และมีความพร้อมที่จะขยายผลเพื่อสร้างรากฐานมั่นคงและยั่งยืน ที่สำคัญที่น่าภาคภูมิใจก็คือกระทรวงมหาดไทยได้วางรากฐานการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยปลูกฝังจิตสำนึกให้แก่คนในสังคมทุกภาคส่วน เจ็ด ภาคีเครือข่าย ถือเป็นการร่วมกัน Change for Good ที่แท้จริง